สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วิดีโอสอนการใช้งานโปรแกรม Adobe Photoshop Lightroom สี่ นะครับ โปรแกรม Adobe Photoshop Lightroom หรือเรียกสั้นๆว่า Lightroom เป็นโปรแกรมที่ใช้สำหรับการจัดการภาพถ่ายของค่าย Adobe ปัจจุบันก็ออกมาถึงเวอร์ชันที่ สี่ แล้วนะฮะ ซึ่งเวอร์ชันนี้เนี่ยได้มีการพัฒนาและปรับปรุงในการใช้งานหลาย ๆ ด้าน ไม่ว่าจะเป็นประสิทธิภาพ Engine ในการประมวลผลไฟล์ภาพ มีการเพิ่มเครื่องไม้เครื่องมือหรือโมดูลใหม่ ๆ เข้ามานะครับ หลาย ๆ คนอาจจะเคยใช้งานโปรแกรม Lightroom เนี่ยเป็นครั้งแรก แต่ว่าบางคนอาจจะเคยผ่านการใช้งานตัว Lightroom มาตั้งแต่เวอร์ชันแรก ๆ ว่าจะเป็นเวอร์ชันสอง หรือเวอร์ชันสาม นะครับ ใน ดี วี ดี แผ่นนี้เนี่ยจะมีวิดีโอสอนการใช้งานโปรแกรม Lightroom ที่สอดคล้องกับเนื้อหาในหนังสือนะครับ โดยเราจะเริ่มตั้งแต่การแนะนำส่วนประกอบต่างๆของโปรแกรมฮะ หน้าตาแต่ละส่วนแต่ละส่วนใช้งานยังไงนะครับ การใช้งานโมดูลต่างๆ การ process ไฟล์ภาพหรือที่ในโปรแกรมเราจะเรียกว่า develop นะฮะ การ export การนำผลงานภาพถ่ายของเราไป present ในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น photobook slide show พิมพ์จัดหน้าเพื่อพิมพ์งานออกมา หรือว่าจะเป็นการทำเป็นเว็บแกลเลอรี่นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในหนังสือคู่มือ Adobe Photoshop Lightroom สี่ ก็จะมีเนื้อหาตรงส่วนนั้นเขียนบอกไว้อยู่ แต่ถ้าเกิดว่าใครอ่านหนังสือแล้วเอ๊ะอาจจะยังอยากรู้เพิ่มเติม หรือว่าอาจจะอยากรู้ขั้นตอนลึกๆ ก็สามารถเปิดดูวิดีโอที่เกี่ยวข้องกับเนื้อหานะฮะ ดูประกอบได้เพื่อเพิ่มความเข้าใจ โดยในวิดีโอชุดนี้เนี่ยจะสาธิตการทำงานร่วมกับโปรแกรม Lightroom ทั้งหมด ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงออกมาเป็นผลลัพธ์ทุกขั้นตอน เพราะฉะนั้นเนี่ยวิดีโอจะช่วยเสริมความเข้าใจในการใช้งานโปรแกรมได้เป็นอย่างดี ก็เดี๋ยวในหัวข้อต่อไปเนี่ยเราจะมาดูส่วนประกอบโปรแกรมกันก่อนนะครับว่าแต่ละส่วนเนี่ยมีหน้าที่อะไรใช้ทำอะไรเรียกว่าอะไรนะครับสำหรับมือใหม่ที่ยังเพิ่งเคยใช้งานโปรแกรมนี้เป็นครั้งแรกเนี่ยก็จะได้ลองทำความคุ้นเคยแล้วก็เข้าใจว่าแต่ละส่วนเนี่ยมีหน้าที่อะไรจะได้ไม่งงกันนะครับ รับรองว่าไม่ยากครับผม